ฮัลโหล Hi สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะคะ พบกับปิ๊งคนเดิมไม่เคยเปลี่ยนแปลงนะคะ วันนี้นะคะ เราจะมารีวิวสกุชชี่ที่เราซื้อมาให้เพื่อนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย นี่นะคะ คือสกุชชี่ที่เรา ซื้อให้เพื่อนนะคะ เอ้ยไม่ใช่สิเพื่อนสั่งเราซื้อนะคะแดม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 อุ้ยไม่ใช่แล้วไม่ใช่นี่นะคะ ก็เป็นสกุชชี่ไข่ขี้เกียจนะคะ ก็เพื่อนเราสั่งซื้อมานะคะ บอกว่าไม่เกินหกสิบบาทหรือว่าหกสิบบาทก็ได้นะ คืออันนี้นะคะใหญ่ที่สุดแล้วนะ ที่ไม่เกินหกสิบบาทนะคะ ซื้อมาจากบิ๊กซีมหาชัยเนาะ นิ่มสโลนะ สี่สิบเก้าบาทนะคะ ขออนุญาตบีบเนาะเพื่อนก็ขอบีบนิดนึงก็ได้นะ เพื่อจะได้ดูว่ามีความ slow หรือเปล่านะคะ ก็ slow หน่อยนะเราว่า นะคะ ตัวกุเดทามะก็จะเป็นสีเหลือง เอ้ยไม่ใช่กุเดทามะสิ เป็นไข่ขี้เกียจนะคะ ก็จะเป็นตาดำนะคะ ตรงปากก็จะเป็นสีฟ้านะคะ ตรงขอบขอบปากจะเป็นสีดำ ตัวไข่ขี้เกียจเป็นสีเหลือง ตัวไข่จะเป็นสีขาวนะคะ ชิ้นละสี่สิบเก้าบาทเนาะค่ะ ข้างหลังไม่มีลายเส้นนะคะ เพราะว่ามันไม่ใช่ของแท้เนาะค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอเราก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กด subscribe ให้เราด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะสำหรับวันนี้นะคะ channel เราและเราก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ฝาก subscribe ให้เยอะๆด้วยนะคะ กด subscribe นะคะ